เซียวเอ๋อ ตอนนี้สถานการณ์พี่ใหญ่ของเจ้าเป็นเช่นไรบ้าง ข้าได้ยินว่านางถูกกักบริเวณเพราะรังแกเจ้า ก็ถูกกักบริเวณน่ะ เซียวเอ๋อ นางรังแกเจ้าเพราะเสด็จพี่รองของข้า เพราะซูอ๋องมาก่อกวนข้า ข้ารู้ พี่ใหญ่ของเจ้าเสแสร้งตั้งแต่เด็ก ทำตัวสูงส่ง แต่ความจริงแล้วดูถูกความสามารถของผู้อื่น ครั้งนี้นางก็ยังเสพความเจ้า เอ๊ะ รอยแดงจางลงแล้ว ความปรารถนาของซูเซียวกำลังจะสำเร็จหรือเปล่านะ แต่ข้าอยากเตือนเจ้า พี่ใหญ่ของเจ้าไม่ใช่คนดี ยังวางใจไม่ได้ เรื่องนี้เจ้าต้องระวัง ได้อีกแล้ว ลิงเอ๋อ เจ้านี่ปากพร่อยจริงๆ คิดว่านางจะหยุดด่ามือหรือ ก็คงจะหยุดละมั้ง ซูเซียวเคยบอกว่าต้องช่วยหล่อนแก้แค้นรอยแดงถึงจะหายไป ตอนนี้รอยแดงทั้งจางลงและเข้มขึ้น หมายความว่าซูเย่คิดจะทำอะไรต่อไปสินะ ข้าว่าแทนที่จะอยู่เฉยๆ ไม่สู้ เลิกวางแผนจู่โจมล่ะ วางแผนจู่โจม ตอนนี้ท่านซูอ๋องสูญเสียอำนาจไปอย่างกระทันหัน ไม่มีใครรู้ว่าทำไม ผู้คนที่มองท่านซูอ๋องในแง่ดีก็คงจะมองในแง่ดี รีบพูดมา รีบพูดมาเร็วเข้า หากข้าเป็นเจ้า ข้าจะใช้วิธีบางอย่างเพื่อทำให้ซูเย่มีอาการหลอนประสาท นางจะจับท่านซูอ๋องไม่ปล่อย ตอนนี้หล่อนก็จับซูอ๋องไม่ปล่อยนะ ข้าหมายความว่าให้ใช้ร่างกายจับท่านซูอ๋อง ให้ตายเถอะเจ้ามันโหดเหี้ยม อิงเอ๋อ เจ้า เจ้า ข้าโหดร้ายเกินไปหรือ เจ้าฉลาดมาก เจ้าคิดเรื่องนี้ได้เช่นไรล่ะ เพราะข้ารักอิสระ แม้ข้าสามารถอยู่ตำแหน่งนายหญิงได้อย่างมั่นคง แน่นอนว่ามีทักษะบางอย่าง ข้าจึงได้รับอิทธิพลจากสิ่งที่เห็น ลูกพี่ จะจัดการเย่เอ๋อยังไงดีนะ อิงเอ๋อ มานี่สิ จะทำยังไงดีนะ อิงเอ๋อ จะว่า ลิงเอ๋อ อิงเอ๋อ หืม เออทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่ล่ะเนี่ย ที่นี่คือบ่อน้ำฝั่งผู้ชาย ฮะ เจ้ากำลังรอข้าอยู่หรือ จะเป็นบ่อน้ำชายได้เช่นไร องค์หญิงเจ็ดพาข้าเข้ามานะ วันนี้นางเป็นคนนัดให้ข้ามาที่บ่อน้ำพุร้อน เฟอร์ลินหลาน เจ้ามันไอ้คนบ้า เจ้าไม่โกรธหรือ มีน้องสาวที่ดีเช่นนี้ทำไมข้าต้องโกรธด้วยล่ะ คนอันธพาล เจ้าเรียกข้าว่าอันธพาล หากข้าไม่ทำเรื่องอันธพาลเจ้าคงจะโกรธข้าสินะ นี่เจ้าจะทำอะไรน่ะ เสื้อผ้าล่ะ ให้ตายสิ เอ๊ะ มาเถอะ มาแช่น้ำพุเราด้วยกัน เจ้าห้ามมองนะ เซียวเอ๋อ เฟอร์ลินหลาน เจ้ามันตาแก่บ้า แก่หรือ เจ้าแก่แล้วก็ยอมรับสิ ถึงเจ้าจะขู่ข้า ข้าก็ไม่เปลี่ยนคำพูดหรอก ไม่เปลี่ยนคำพูดจริงๆหรือ ผู้ชายก็เหมือนสุรา เมื่อกาลเวลาผ่านไปก็ยังมีเสน่ห์ ฉะนั้นข้าก็ เจ้าเป็นประเภทรสชาติหอมหวาน ดูแล้วยิ่งกว่าท่านพ่อข้าเสียอีก หืม นี่เจ้าปล่อยข้านะ ปล่อยข้า ไม่ปล่อย ไม่ต้องตกใจ ข้าจะไม่แตะต้องเจ้าหรอก ข้าแค่อยากกอดเจ้าเท่านั้น ที่เจ้าพูดก่อนหน้านี้ข้าตกใจแทบตาย ชายหญิงอาบน้ำรวมกันเป็นเรื่องใหญ่หรือ <laughs> เจ้าว่าอะไรนะ ข้าบอกว่าคู่รักที่ยังไม่ได้แต่งงานกันอาบน้ำด้วยกันเป็นเรื่องใหญ่หรือ ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือ <laughs> ข้าเกรงว่าตัวเองจะมีเสน่ห์เกินไป ทำให้เจ้าควบคุมตัวเองไม่ได้ <laughs> อูอี ข้างในมีเสียงแปลกๆหรือไม่ หลิงเอ๋อ เฟอร์ลินเจอ ไอ้สาระเลวจะเตะนายให้ตายเลย พี่ซีมาขอบคุณน้องหรือเจ้าคะ คืนนี้อากาศไม่ค่อยดีเลย ท่านพี่ น้องรู้ว่าน้องผิด อยากได้อะไร เอ๊ะ อยากได้อะไร พี่จะให้คนซื้อให้เจ้า น้องแค่หวังว่าพี่ซีจะปฏิบัติต่อเสี่ยวเอ๋อให้ดีขึ้นหน่อย นางเป็นผู้หญิงที่สมควรได้รับความรักและทนุถนอม เจ้าไม่บอกพี่ก็รู้ ดึกมากแล้วกลับไปคิดดูเถอะ คิดออกแล้วว่าอยากได้อะไรค่อยมาบอกพี่ เยี่ยมไปเลย พี่สี่น้องกลับไปพักผ่อนแล้ว พี่ก็รีบพักผ่อนนะเจ้าคะ อืม สูงขึ้นอีก สูงขึ้นอีกหน่อย หัวอิง สูงขึ้นอีก เสี่ยวเอ๋อมาเล่นว่าวด้วยกันสิ ข้าปวดท้องพวกเจ้าเล่นไปก่อนนะ เฟอร์ลินลิน ช่วยด้วย หยุดนะ เฟอร์ลินลิน คนทรยศ ปล่อยองค์หญิงนะ อ้าย ไม่เป็นไร ข้าเองก็ถูกล่อด้วยผลประโยชน์นะ เจ้าไม่มีความสุขหรือ ใครมีความสุข เจ้าเอ๋อเจ้าอย่าปฏิเสธสิ หากเจ้าฟุ้งซ่าน เมื่อคืนคงนอนไม่หลับแน่ๆ ข้านอนหลับฝันดีมาก เป็นเพราะพี่สี่ของข้าสามารถทำให้เจ้าผ่อนคลายอารมณ์ใช่หรือไม่ เอาล่ะ พวกเจ้าสองคนหยุดโวยวายได้แล้ว สายแล้วล่ะ เราไปทานข้าวเช้าด้วยกันเถอะ อาหารพวกนี้ นี่พวกเจ้าทานอาหารมื้อเช้าใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เรียนคุณหนูรอง อาหารเหล่านี้องค์หญิงทรงให้แม่ครัวเตรียมขึ้นเป็นพิเศษล้วนเป็นอาหารบำรุงเลือด เป็นเพื่อบำรุงร่างกายของคุณหนูรองเจ้าค่ะ ใครให้เจ้าพูด น่ะ ไปได้แล้วไปได้แล้ว บำรุงเลือด <laughs> อันนี้อะไรดี ว่ากันว่าครั้งแรกของผู้หญิงจะมีเลือดออก ใครจะไปรู้ว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น องค์หญิงทานเยอะๆนะ เฮ้ย ลินลินรีบกินสิ